หนูจะบอกว่ามันคือการ city run ที่วิ่งเร็วมากนะ pace เร็วสุดคือ4:30นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้เห็นคลิปหลังในกล้องนะคะ ที่เราสองคนนะคะในฐานะสื่อสารมวลชนไปถ่ายกันมานะคะ ไปค่ะ หนาวมากวันนี้หนาวมากนะคะฝนตกด้วย แต่เราก็จะไป Night Run กัน Let's go พี่ปูพี่ปู ไปค่ะไปวิ่งกัน อันตอนนี้นะคะฝนลงเม็ดด้วย หนาวด้วย โอเคไหมพี่ ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปไปไป หนาวมากครับ แล้ว เป็นการวิ่ง city run ที่วิ่งเร็วมากนะคะ นี้นะคะพอติดไฟแดงนะคะทุกคนก็จะสนุกสนานกับการเต้นรำมากนี่นะคะ ไฟแดงนะคะตอนนี้เป็นไฟแดง ไฟเขียวเราจะไปนะคะ ไป ต่อเลย เรา city run ผ่านย่าน การค้านะคะ ย่านการค้านะคะ ไป สนุกมาก ตอนนี้เข้ามาในสวนสาธารณะ จะบอกว่าเป็น city run ที่วิ่งตากฝน บนอุณหภูมิประมาณ 5 องศาที่ วิ่งเร็วมาก
ไม่หนาวเลย
เป็นไงพี่หนาวไหม
ไม่หนาวไม่หนาว
สบายมาก
สบายสบายสบาย
โอเค นี่นะคะ เป็น city run night run ที่สนุกมากๆค่ะ นี่คือบรรยากาศของ Mizuno Night Run นะคะในวันนี้ สนุกไหมคะพี่
สนุกสนุกครับ
ที่ประเทศไทยเราไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะ
ไม่เจอไม่เจอ
ลำโพงวิ่งตามตลอดเวลานะคะ นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศ Mizuno Night Run นะคะ At Osaka Japan มาพี่ปูบอกว่านี่คือลำโพงซิ่งนะคะนี่พี่ปูแอบวิ่งตามลำโพงตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมนะคะของ Mizuno Night Run นะคะ ทางทีมงานนะคะ ให้พวกเราทุกคนนะคะทำ push up แล้วก็ crunch นะคะแรงมากค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็วิ่งกลับเข้ามาในย่านการค้านะคะ และระยะทางตอนนี้นะคะ จากนาฬิกาของแอน ไปกันต่อค่ะ คุณวิรัตสนุกกับการถ่ายวิดีโอมากค่ะ ทีม Mizuno Night Run นะคะ ก็มาหยุดกันอยู่ที่นี่ค่ะ เลิกจากเป็นนักวิ่งมาเป็นสื่อดีไหมคะพี่
น่าจะสบายกว่านะ
ดูเขาสนุกกับการถ่ายมากนะคะ คือเรียกว่าสนุกกับการถ่ายแล้วก็วิ่งจนลืมน้องเลยนะคะ
เหมือนจะเจออาชีพที่ใช่
อ๋อโอเคเขาเจออาชีพที่ใช่แล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังวิ่งลงข้างล่างนะคะ สวยงามมากไปเราวิ่งตามเขาให้ทัน อยู่นี่แอนอยู่นี่พี่แอนอยู่นี่ ล่าสุดตามหากันเองนะคะ ไป นี่นะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งเราสองคนไม่ทำแน่ ขออีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ท่านี้เรียกท่าอะไรนะคะ
ไถนาครับ
ท่าไถนานะคะค่ะวิรัตเวดาราไม่ใช่คนดีค่ะ เขาเรียกท่านี้ว่าท่าไถนานะคะไอ้ยะเรามาดูเอวหวานคุณวิรัตเวดารากันนะคะ ไม่ได้นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะสนุกไหมคะ เขาควรต้องได้ปลดปล่อยบ้างตอนนี้เรา night run อยู่ในย่านการค้านะคะ ก็จะมีคนเดิน เนื่องด้วยฝนตกนะคะก็ทุกคนก็เลยกางร่มนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ จริงๆแล้วบรรยากาศนะคะ ก็ไม่ค่อยต่างจากการ city run ในกรุงเทพเท่าไหร่นักนะคะ ก็ ถ้าเป็นในย่านการค้านะคะ ก็มีรถมีคนมีจักรยานจอดริมทางเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ไปกันต่อเขาไปไหนกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตอนที่วิ่งได้นะคะ เมื่อกี้นะคะ ตอนที่วิ่งได้นะคะ ทีม Osaka Night Run วิ่งกันที่ pace 5 นิดๆเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เรา ติดไฟแดงคนข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะหยุดขยับร่างกายทักทายกันนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะวิรัตเวลาทิ้งน้องอีกแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ตรงทางที่วิ่งได้นะคะ ทีม Osaka Night Run นะคะ เขาวิ่งกัน pace อะไร สาบานนะคะว่านี่คือ pace City Run นะคะ เมื่อกี้เขา city run กันด้วย pace 4:30นะคะ พระเจ้า ไปค่ะ เราไปวิ่ง city run ด้วย pace 4:30กันต่อค่ะ เนื่องด้วยในนี้นะคะ คือนักวิ่งจาก มิซูโน่นะคะ นักวิ่งในสังกัดมิซูโน่นะคะ จากทั่วโลกนะคะ ก็สำหรับการ city run นี้นะคะ ก็ เป็นการรวบรวมนักกีฬานะคะ จากทีมมิซูโน่ Runner นะคะ จากทั่วโลกเลยนะคะ ที่ได้รับเชิญนะคะ ให้มาแข่ง osakamarathon 2024 ในนามตัวแทนนะคะของแต่ละประเทศ แล้วก็ตัวแทนของแต่ละภาคนะคะ ซึ่งไทยแลนด์ของเรานะคะก็ เหนื่อย <laughs> ก็เป็นตัวแทนนะคะจาก Southeast Asia นะคะมา แข่ง osakamarathon ในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกเรานะคะ2คนนะคะ จะวิ่งให้สนุกที่สุดแน่นอนค่ะ ไปดูบรรยากาศต่อเลย น่ารักมากนะคะ พวกเรานะคะจะทำการลอดแถวรถไฟค่ะ อยากบอกว่า สนุกมากนะคะ สนุกไหมคะพี่ สนุกไหมคะ
สนุกสนุกครับ
เหนื่อย เป็นการ city run ที่วิ่ง pace เร็วสุดที่ pace 4:30นะคะ
ถ้าไม่ติดไฟแดงน่าจะเร็วกว่านี้นะ
ใช่ค่ะ โชคดีที่ติดไฟแดงนะคะ นี่นำมือแตะกันนะคะ ให้เพื่อนได้รอดนะคะ ยาวมากนะคะ เป็นอุโมงค์ที่ยาวมาก อยากบอกว่าเป็น city run ที่สนุกมากนะคะ ค่ะ และคนที่สนุกที่สุดจากไทยแลนด์นะคะ ก็คือวิรัตไปดารานะคะ อยากบอกว่าถ้าเขาเลิกวิ่งนะคะ ควรพาเขาไปหัดเต้นค่ะ ต้องการจับมือกับเพื่อนนะคะ สนุกมากค่ะกิจกรรมวันนี้สนุกมาก Mizuno Night Run at Osaka.